Hi สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราไม่ได้มาเปิดถุงช็อปหรือไม่ได้มารีวิวผลิตภัณฑ์อะไรทั้งนั้น ตามชื่อหน้าวิดีโอเลยแล้วกันเนาะซึ่งวันนี้เราจะมา Give away นั่นเอง ใครไม่รู้บ้างว่าเรา Give away รู้ไหม รู้สิ อ่านชื่อวิดีโอเราก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ก็ Give away ในรอบเดือนนี้เป็นของเดือนมกราคมเนาะก็เร็วมากเลยเดือนหนึ่งแป๊บๆครบเดือนอีกแล้วก็เพิ่งข้ามปีไม่ทันไรเลย ยังรู้สึกอยู่ในช่วงแบบสนุกสนานเฮฮาอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่เลยนี่ผ่านไป1ปีเอ้ย1เดือนแล้วหรอมันเร็วเหมือนกันเนาะก็อ่ะมาดูกันเลยดีกว่า giveaway ของเดือนมกรานี้เป็นอะไรนะคะทันนั้นทานเป็นสิ่งนี้เลยค่ะ เป็น Laura Mercier Blush and Glow Radiant Face Trio นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชุดเซ็ตตกแต่งใบหน้านี่แหละค่ะ ก็จะรวมไปทั้ง มี powder bronzer 03 powder highlight นะคะ แล้วก็เป็น blush bronze ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ AP เคย เลือกเซตตัวนี้ที่มันเป็นเซตช่วงออกมาเดือน ธันวาที่ผ่านมานะคะ เป็นเซตพวกแบบ to go เป็นเซตแบบเขาเรียกจัดเซตได้แบบ เฮ้ย มันโอเค มันสามารถไปได้ตลับเดียวก็จบ หรืออะไรประมาณอย่างนั้น ซึ่ง AP แจกผ่านไปแล้วแหละตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วย ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจอันนั้นนะคะ วันนี้เรามีมาแจกอีกหนึ่ง palette นะคะ ก็คือ palette Blush and Glow นั่นเอง ซึ่งมาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็สีสันแพ็กเกจก็น่าจะคล้ายๆแบบเดิมนะคะ เป็นคอลเลกชันเขาเรียกอะไรอะช่วง ท้ายปีอะที่มันออกมานะคะ ตัวนี้นะคะข้างใน แท้แดน สิ่งที่ได้เดี๋ยวขอเอาแปรงออกก่อนนะคะ ก็จะมีนี่เลยเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์เบอร์ 01 นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น bronzer นะคะ bronze powder อะค่ะ เบอร์ 03 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น bronzer อีกหนึ่งสีนะคะ อันนี้ อุ้ย มีแผ่นร่วง อ่ะ กระจกบานใหญ่นะคะ คือมาพร้อมแปรงที่ สามารถใช้ได้จริงนะ AP ว่าขนมันนุ่มนะ คล้ายๆแปรงแป้งของ กุชชี่ที่ AP ใช้เลยอะ่ะ มัน น่าจะเข้ารูปเวลาเรา contour อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ถือว่ามาครบครันทั้ง bronzer highlight อยู่ในตลับเดียวนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะคะสำหรับ giveaway ในวันนี้เนาะก็กติกาง่ายๆไม่ยากค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เขียนชื่อคุณเองนั่นแหละค่ะ เขียนชื่อนะคะ นามสกุลพร้อมที่อยู่นะคะ ใต้วิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ เราไม่ได้ เล่นในแฟนเพจนะ ใครจะมา วิดีโอนี้ยังไง AP ต้องลิงก์ไปที่แฟนเพจอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครไปคอมเมนต์ในเพจ AP ถึงไม่รับนะคะ เข้าใจตรงกันนะว่าในแฟนเพจไม่รับ เรารับใต้วิดีโอนี้อย่างเดียวนะคะ ก็คือคอมเมนต์ในใต้วิดีโอใน YouTube เนี่ยค่ะ คือช่อง Channel AP Apple มาเนี่ยใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่า ชื่อนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลนะคะ แล้วก็ที่อยู่จัดส่งของนะคะ แล้วก็ ไม่มีทายคำถามอะไรไม่ต้อง เอาเป็นว่าอยู่ที่ดวงคุณล้วนๆเลยAP ก็จะใส่ชื่อทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะลุ้นรับไปจับรางวัลแค่1ครั้ง1ท่านเท่านั้นนะคะ ก็ให้เวลา วิดีโอคลิปนี้โหลดไปเสร็จปุ๊บก็ตึ๊ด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  เอาเป็นว่าให้เวลา3วันนะคะ จากวันนี้ก็คือวันนี้วันที่พุธที่3 3 4 5 3นี่นับเป็น1นะคะ 4 5 วันศุกร์นะคะ เลยเที่ยงคืนเราจะมาเฉลยไม่เฉลยสิ มาจับรางวัลผู้โชคดีนะคะ ในวันศุกร์ก็รอติดตาม AP จะมาเฉลยอีกแหละ มาจับรางวัลที่Channel YouTuber อันนี้แหละค่ะ ก็รอลุ้นรางวัลไปพร้อมกันเลยนะคะ กับเจ้าLaura Mercier Blush and Glow Radiance นะคะ ก็ใครที่อยากได้ก็มาลองคอมเมนต์ไว้เลย ใครไม่อยากได้ก็ ไม่ต้องลง <laughs> นะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นการแย่งกันกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็น giveaway ของเดือนแรกเนาะ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็บอกกันด้วยละกัน ถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็ไม่ต้องบอกนะคะ เพราะว่าเอาเป็นว่าเราแจกให้เพื่อนๆเอาไปลองใช้กันเล่นๆนะคะ ว่า มันจะเป็นยังไงแล้วใช้ดีไม่ดียังไงนี้บอกเผื่อไปสำหรับท่านที่ได้นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างว่ามันดีไหมหรือมันไม่ดี AP ว่ามันน่าจะจับจากที่เขาเคยทำขายมาแล้วแหละมารวมอยู่ใน palette นะคะ มันก็เลยน่าจะเป็นสิ่งที่น่าโอเคอยู่มั้งไม่งั้นคงไม่จับมารวมกันเป็น3ชิ้นในนี้หรอกเนาะก็โอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม AP มาตลอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็1เดือนผ่านไปเริ่มเข้าเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก ทีนี้แหละ เดือนแห่งความรักจะมีอะไรแบบนะ รอคุณผู้ชมอยู่ก็รอติดตามดูดีๆแล้วกันนะคะ ทางแฟนเพจทั้ง Channel AP Apple นะคะ ก็ ฝากช่อง Channel AP Apple นี้ไว้ด้วยนะคะใครชอบหรือเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เป็นเพื่อนกันติดตามกันรอดูรีวิวอะไรดีๆเรื่อยๆนะคะ บางทีแบบ นะมีของใหม่ๆมา ฮอให้เพื่อนๆดูก็จะได้แบบนะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นความบันเทิงให้เพื่อนๆได้ดูแบบสนุกสนานอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ อันนี้ขอพูดนิดนึงไอ้เรื่องพวกเปิดถุงเหอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย AP แบบอยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาตาม AP นะ เข้าใจในคอนเซปต์ที่ AP ทำว่าเราอยากให้ทุกคนดูเป็น guideline เป็นแนวทางเป็นแบบความบันเทิงซับพื้นฐานคือหลักๆ อยากให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ จะได้แบบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้มาเป็นการแบบเอ้ยมายุให้ซื้อนู่นซื้อนี่ตามคือมาต้องมาไม่ต้องคือดูก่อนหรือถ้าอยากได้อันไหนจริงๆหลังไมค์มาถามได้ว่ามันดีไหมมันใช้ดีไหมยิ่ง ปีนี้ AP ทำวิดีโอที่แบบว่าเปิดถุงช็อปแล้วก็วิดีโอต่อมาจากการเปิดถุงนั้นๆนะคะ ก็จะมีการ เมาท์มอยในการเปิดถุงช็อปของวิดีโอนั้นๆนะคะ ก็จะได้รู้แหละ เพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เราเอามาพูดแล้วแบบมันใช้ดีไม่ดี สมควรจะตามไหมคือแบบ เอาง่ายๆ อันนี้พูดจากการที่เราเป็นคนดูเหมือนกันเนาะคือ เราก็ดูจากรีวิวหลายๆท่านว่า เฮ้ย อันนี้เป็นของใหม่มาเปิดถุงช็อปอันนี้ใหม่มามันน่าซื้อคือมันใจมันไปละ 50% เพราะฉะนั้นบางทีแบบ มันถ้าเราได้มาบอกกับเพื่อนๆ AP คิดเหมือนกันนะ ถ้ามาบอกว่าเฮ้ยเราไปใช้แล้วความรู้สึก อันนี้ต้องแยกอีกนิดนึงระหว่างสกินแคร์กับพวกเมคอัพนะคะ ถ้าสกินแคร์นี่คือยังไง basic คุณต้องลองกันเองอยู่แล้ว เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าคุณจะเหมาะไหมไม่เหมาะไหมหรือแบบยังไง คือมันอยู่ที่ตัวคุณเองเลย อันนี้คือสกินแคร์นี่ขอแบบ อย่างหนึ่งเลย ส่วนพวกเมคอัพเรายังพอบอกกันได้ถูกไหมคะAP เขาเรียกไงเปิดถุงช็อปไปมันมี 50% แล้วที่คุณอยากได้ถูกไหมคะ ที่เหลือคุณก็ต้องมาตามดูว่าเฮ้ย AP คิดนะว่าทำแบบเอ้ยมาพูดว่าอย่างเงี้ยใช้ดีควรจะมี pigment มันดีมันแน่นหรือมาดูรีวิวเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่อยากได้ขึ้นมา 10 20 30% คือหรือ 100% จนคุณต้องไปซื้อตามอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้เป็นวิจารณญาณที่ AP แบบคิดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ทำ เหมือนกันคือแบบจะได้รู้ว่าเฮ้ย ซื้อมาบางคนมาถามว่าช็อปเยอะจังเลยช็อปแทบจะทุกวันแล้วใช้ทันเหรอบอกจริงๆบางทีใช้ไม่ทันแต่ เดือนปีเนี้ย AP คุยกับคุณสามีแล้วว่าจะพยายามใช้ในสิ่งที่เราซื้อมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะได้มาบอกเพื่อนๆได้ไม่งั้นคุณถามมา AP ตอบไม่ได้เลยว่ามันดีไหมซึ่งซื้อมาดองไว้มาแค่รีวิวมาเปิดถุงเฉยๆมันไม่ได้ใช้จริงมันก็เท่านั้นแต่บางอย่าง อันนี้พูดถึงเมคอัพนะคะ <laughs> ต้องเข้าใจก่อนแต่พวกสกินแคร์อะไรเงี้ยเรา basic เราใช้กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่ไม่พูดถึงกันเยอะแต่มันก็อีกเรื่องนึงที่ AP พูดกับตัวเองแล้วก็พูดกับคุณสามีว่าปีนี้ฉันจะพยายามกับสกินแคร์ให้เยอะมากที่สุดซึ่งอายุฉันก็มากขึ้นแล้ว AP อายุมากขึ้นแล้วตอนนี้ก็ปีนี้ก็น่าจะ30แล้วก็พยายามแบบ up ตัวเองให้มันนะ ผิวหน้าเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเค ก็ฝากในเรื่องหลาย ๆ อย่างทั้งปีนี้ที่จะทำวิดีโอทั้งเปิดถุงช็อปทั้งรีวิวอะไรอะ เมาส์มอยในการเปิดถุงช็อปนะคะ AP ตั้งชื่อคลิปวิดีโอนี้ว่าเป็น เมาส์มอยเปิดถุงช็อปEP นี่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 ของรอบนี้ แล้วก็จะมีแบบ ใช้จนหมด จนหมดจนหยดสุดท้ายเอามาพูดกันว่าเป็นยังไงบ้างจะซื้อซ้ำไหมอันนี้น่าจะเป็น 3 เดือนครั้งหรือ 4 เดือนครั้งนะคะ เพราะว่า มันมีน้อยมากที่เราจะใช้หมดในภายในเดือนเดียวหรือ พยายาม ปีนี้น่าจะไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไร favorite ประจำเดือนจะน้อยนะคะ เพราะว่า AP มานั่งคิดดูว่าถ้าเรามาเป็น favorite ประจำเดือนเดือนนั้น ซึ่ง จะบอกยังไงอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่า เขาเรียกว่าบางอย่างเราใช้ไม่ถึง มันยังไม่รู้อะว่ามันดีจริงไหม เราจะมาบอกเพื่อนๆไม่ได้ มันก็จะเป็น อันนี้พูดจากความรู้สึกแล้วก็เป็นการที่แบบเราใช้จริงๆนะคะ อย่างสมมุติ อะไรอะ อันเนี้ยอะสกินแคร์สมมุติสกินแคร์อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร body lotion เราก็ไม่รู้ว่าอย่างสมมุติเราเปิดถุงช็อปปุ๊บ เฮ้ย เราซื้อมาอีก 1 อาทิตย์สิ้นเดือนแล้วเราจะมาทำเป็น favorite ได้ไหม ซึ่งจริงๆอ่ะมันใช้แล้วมันก็ชอบเลยก็จริง แต่มันอยากให้ AP อยากให้ระยะเวลาการทดลองในสิ่งที่เราซื้อมานานมากขึ้นเพื่อให้รู้ว่ามันดีจริง มันเหมาะที่จะเป็น favorite ประจำ ของเรานะคะ ก็เลยต้องขอเพื่อนๆเลย อาจจะเป็น favorite ประจำเดือนอาจจะมีน้อยลง อาจจะไม่มีเลยก็ได้ อาจจะเป็นแบบ 3 เดือนครั้งหนึ่งเพื่อให้มันแน่ใจแล้วก็ชัดเจนว่าของที่เราใช้แล้วชอบมันมีจริง มันดีจริง มันควรที่จะไปทำเพิ่มจริงๆ นั่นแหละค่ะ ก็คือสิ่งที่ AP ตั้งปณิธานสำหรับปีนี้ไว้นะคะ ว่าจะทำวิดีโออะไรบ้าง แล้วก็ หลายๆสิ่งอาจจะมีแบบอาจจะพากินพาเที่ยวอะไรบ้าง แจมๆกันไปในเทศกาลที่เราแบบนะนิดนึง Vlog นี้มีเพื่อนๆถามมาในการ vlog ในการช้อปปิ้งเดียวนะคะ AP ขอฝึกฝนตากล้องประจำตัวสักนิดนึงก่อนให้เขาถือกล้องให้ชัดให้แน่นก่อน เพราะว่าอยากทำอยู่เหมือนกันมีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกมาลอง vlog หน่อยสิอยากดูเวลาช้อปปิ้งเป็นยังไง ช้อปปิ้งไม่มีอะไรมากค่ะ AP ในหัวสมองคิดไว้แล้ว ฉันต้องซื้ออะไร ฉันต้องเอาอะไรไปถึงจึ๊บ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 คุยเสร็จจ่ายตังค์เอ้ยมีส่วนลดไหมลดหักคะแนนทำนู่นทำนี่ทำนั่นจ่ายตังค์เก็บของออกมา ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า น้อยครั้งที่เราจะไปเดินดูเฮ้ยของใหม่อะไรเงี้ยไปเดินดูไปอะไรอย่างงี้น้อยมาก ส่วนมากจริงๆคือจะศึกษาไว้แล้วแล้วค่อยไปช็อปทีเดียวตุ้มเพราะว่า เราไม่มีเวลาแบบไปเดินซะมากขนาดนั้นนะคะ คือขนาดแค่เวลาเราไปปุ๊บ คือเขาเรียกอะไรทำการบ้านไปแล้วไปถึงซื้อจ่ายตังอะไรเงี้ยแค่เนี้ยคุณสามียังบ่นว่าเธอเดินเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคุยกับ BA คือแบบมันก็นิดนึงบางทีเราก็ขอข้อมูลเก็บความรู้รอเขาเดินบิลรอนู่นรอนี่มันก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันกว่าจะย้ายจาก ช็อปนี้ไป นู่นไปนี่ไปเคาน์เตอร์นู่นเคาน์เตอร์นี่ มันนะแต่ละอย่างมันก็ต้องรวบรวมไปนะคะเพราะฉะนั้นแบบ วันไหนที่แบบไปช้อปปิ้งนี่มันจะสนุกมากเป็นสิ่งที่เราทำกันคิดอยู่ในสมองเลยว่าฉันต้องไปซื้อ body ที่นี่ไปซื้อรองพื้นที่นี่ไปซื้ออันนี้ที่นี่คือแบบมันเหมือนได้มาราธอนกับตัวเองมันมีความสุข happy นะคะก็อันนี้แหละคือชีวิตบางส่วนที่ AP เป็นแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะก็คือ ชีวิตเราก็นะเขาเรียกอะไรอะคะ มีเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันนี้จะได้อยู่ได้คุยได้ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูไหมก็ทำวันนี้ให้มันมีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็ happy กับทุกวัน ถ้าเราเขาเรียกอะไรไม่เครียดกับ หลายๆสิ่งมันก็จะนะชีวิตมันก็จะราบรื่นมีความสุขไปนะคะพยายามว่า ใช้มันเขาเรียกอะไรสายตาดูถามว่าทำไมคนนู้นเครียดคนนี้เครียดเราก็เครียดเหมือนกันแต่เราพยายามไม่ทำให้ตัวเองเครียดเพราะฉะนั้นตื่นมาคุณต้อง happy กับตัวเองก่อน ไม่งั้นเขาเรียกเขาไม่ใช่อ่ะเขาเรียกว่าถ้าตื่นมาคุณทำตัวเองไม่ happy ไม่มีความสุขทั้งวันคุณก็ไม่มีความสุขอะค่ะเพราะฉะนั้น คุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อนนะคะวันนี้ไปแล้วแหละพูดยาวมากเมาท์มอยกันสนู่นนี่นั่นนะคะก็อย่าลืมละกันเล่นเกมกิจกรรมใต้วิดีโอนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมฝากช่อง Channel AP Apple แล้วก็ AP Makeup ทางแฟนเพจ Facebook นะคะมี Instagram AP Apple อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามกันนะคะใครที่เห็นหลังๆมีเพื่อนๆ แอดเฟซ AP มาด้วยนะรับค่ะรับยินดีรับทุกคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl.